สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ สมัครสมาชิกและใช้โปรเว็บ Hz-Pro นะครับ แรกให้เราไปสมัครสมาชิกก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ก็เราใส่ บัญชีนะครับ ใส่ที่เราจำได้นะ ก็ใส่อีเมลที่เราใช้อยู่นะ ก็ใส่เลขไอเนี้ย เลขตรงเนี้ย ใส่เลขตามนี้นะ มันขึ้นอะไรก็ใส่ไปนะ อันนี้ขึ้น 1790 ก็ใส่ 1790 ไป แล้วก็กดสมัครสมาชิก กดไปเลยนะ สมัครสมาชิกสำเร็จ แล้วก็พอสมัครสมาชิกสำเร็จมันจะกลับมาหน้าล็อบบี้ ก็ให้เราใส่ ID กับ Password ที่สมัครไปเมื่อกี้นะ ก็กดเข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบเสร็จ เดี๋ยว ผมขอย้ายเลขเครื่องก่อน เนี่ยผมเคยจัดการไปแล้วไง ก็ต้องย้ายก่อน เพราะให้เหมือนกับคนที่เพิ่งสมัครเว็บแรกๆ โอเค พอคุณทำการล็อกอินเสร็จปุ๊บ มันจะกลับมาหน้านี้ ถ้าคุณโหลดตรงนี้ใช้โปรไม่ได้ เราไปจัดการเลขเครื่องก่อนนะครับ แล้วขึ้นแบบนี้ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวนี้มา นี่ โหลดเสร็จ กดคลิกเข้าไป กด double click 2ครั้ง กดไปที่ตรงนี้ นี่ กดเช็คหมายเลขเครื่อง ID คลิก นี่มันจะขึ้นแบบนี้ ให้เราทำการกด Ctrl C โอเคนะ กด V ไปปิดไป แล้วก็กด Ctrl V โอเค มันจะขึ้นแบบนี้ให้ทำการกดยืนยัน กดตกลง รอสักครู่นะครับ นี่ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ จัดการเลขเครื่องเรียบร้อยแล้ว ขึ้นแบบนี้ไม่ต้อง กังวลหน้ามันเป็นอะไรนะครับ ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องกังวล ให้เราทำการเขียน เดี๋ยวพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ กับภาษา เขียน Hz-Pro อีกรอบหนึ่ง นี่เขียนให้เป็นแบบนี้นะ จากนั้น ไปที่ตรงนี้เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้แสดงว่าจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่เช่าโปรแกรมก่อน แล้วมันจะเขียนว่าเช่า ให้กดเช่าไปนะครับ แต่ผมเช่าไปแล้วไง แต่ของคนอื่นที่เพิ่งสมัครครั้งแรกจะขึ้นว่าเช่านะ ให้เช่าไปเลยนะครับ เช่าเสร็จ ที่ดาวน์โหลด รอก่อน นี่ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ รอมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเค ยังไม่แตกไฟล์ นี่อันเก่าลบไปก่อน 333นี่ทำการกดนี่นะครับ ขึ้นนี่มานะ อันนี้ขอตัดไปตอนเข้าเลยกัน นะครับ โอเค ใส่รหัสเสร็จแล้ว คือไม่อยากจะเซ็นเซอร์หรือว่าอะไรนะ ขี้เกียจอะก็เลยตัดเลย ก็ มาถ่ายตอนเข้าสู่ระบบ นี่ก็กด PB เข้ามาเลยครับ นี่คือ Start โอเค นี่ที่เราโหลดโปรไว้ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมทำ Windows Mode ได้หรือเปล่า โอเค Windows Mode ไว้ นี่33นะ เหมือนกันเลยที่โหลดมา อันนี้ขึ้น เรากดตรงนี้นะ กด Wallet Min แล้วก็รอให้มันขึ้นมา ไม่ใช่ รอมันขึ้นมา นี่ขึ้นแบบนี้ กด Start Point Blank แล้วก็มันจะหายไปไม่ต้องตกใจนะว่ามันหายไปไหน มันขีดแล้วนะครับ รอมันเข้าเกมครับ ก่อนเล่นโปรทุกครั้งแนะนำปิดแอนตี้ไวรัสนะครับของผมปิดแล้ว รอเข้าเกมสักครู่นะครับ ผมก็เข้าเกมนานนะ เพราะว่าเพิ่งเปิดคอมเมื่อกี้ เพิ่งกลับมา ก็ตัดไปแล้วเข้าเกมมาแล้วกันนะ เพราะว่ามันนาน โอเค กลับมาละ นี่พอเข้าเกมจะเป็นแบบนี้นะ ขึ้นมา โปรไม่โดนแบน 100% นะครับ รอเข้าเกมก่อนนะครับ นี่เข้าเกมเสร็จ โอเค ก็รอนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมดาวน์โหลดโปรเว็บ Hz-Pro เยอะๆครับ วันนี้สวัสดีครับ